เศษหนึ่งร้อยหกสิบหกส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัประยุทธ์ทะลุฟ้าเล่ม สามสิบแปด แรงเอบวกหลังจากได้ครอบครองเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เซียวเหยียนได้เผชิญกับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งเป็นการตัดสินครั้งสุดท้ายกับตำหนักเจตพูดที่มาท้าทายภาคีวังเวหน โดยต่างฝ่ายจะส่งตัวแทนมาสามคนเพื่อมาประลองตัดสินหากชนะได้สองในสามจะเป็นฝ่ายชนะตำหนักเจตพูดที่ได้รับการหนุนหลังจากตระกูลหุนถึงกับส่งยอดฝีมือตระกูลหุนมาช่วยถึงสองคน แถมประมุขตำหนักเจตพูดยังได้ครอบครองยังไฟวิเศษลำดับสองที่ได้เผยโฉมออกมาเล่มนี้เหมือนจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องราวแล้วจึงมีการสรุปเรื่องราวหลายอย่าง มีการเคลียร์ถึงบรรดาศัตรูมากมายที่ได้ปรากฏออกมาในหลายๆเล่มให้กระชับและจบภายในเล่มนี้ ทั้งตำหนักเจตพูดเผ่าหงสาอสูรฟ้าและเผ่ามังกรสูญญตาภพก่อนที่จะม้วนไปยังการประลองโอสถที่ใหญ่ที่สุดของตระกูลเย่า เพื่อช่วงชิงยังตำแหน่งผู้ปรุงโอสถอันดับหนึ่งแห่งมหาพิภพจึงทำให้ตลอดทั้งเล่มเราจะได้พบกับฉากต่อสู้ที่ลุ้นระทึกจนวางไม่ลงเรียกได้ว่าหมดฉากหนึ่งก็ไปสู่อีกฉากหนึ่งอย่างต่อเนื่องถึง สามถึงสี่ ฉากติดติดกันแทบไม่ต้องพักหายใจกันเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าจะเหมือนดูยัดเยียดมากไปหน่อยก็ตามแต่ด้วยฝีมือของคนเขียนทำให้รู้สึกว่า ฉากต่อสู้สนุกจนทำให้เราสามารถลืมเรื่องอื่นไปได้ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ หลังจากที่เซียวเหยียน พระเอกใช้เวลาสองปีในการหลอมรวมยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์จนสามารถเป็นของเขาได้อย่างสมบูรณ์ทำให้พลังยุทธทะลุขึ้นไปถึงขั้นระดับเทพยุทธห้าดาวขั้นต้นเขาและซินเอ๋อ นางเอกเทพยุทธระดับสี่ดาวที่ออกมาจากห้วงมิติเพลิงมารได้ทราบข่าวถึงการเปลี่ยนแปลงภายในช่วงสองปีนี้ตระกูลสือที่เป็นหนึ่งในตระกูลบรรพกาลถึงกับหายสาบสูญไปอีกตระกูลหนึ่งทำให้สาม ตระกูลที่เหลือจับมือเป็นพันธมิตรกันเพื่อระวังยังตระกูลหุนกับตระกูลกู่ซินเอ๋อจึงตัดสินใจกลับไปยังตระกูลกู่ก่อนในขณะที่เซียวเหยียนก็รีบเดินทางกลับไปยังภาคีวังเวหนทางด้านภาคีวังเวหนที่ตลอดสอง ปีได้มีการปะทะกับตำหนักเจตพูดหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งตำหนักเจตพูดได้ส่งจดหมายท้าประลองมาตัดสินให้ทั้งสองฝ่ายส่งตัวแทนมาฝ่ายละสามคนออกมาต่อสู้เพื่อตัดสินที่ยอดดอยหยุนลั่วโดยยึดผลชนะสองในสาม เซียวเหยียนที่กลับมาพอดีจึงเข้าร่วมประลอง ในขณะที่อีกสองคนคือเซียวเฉิน บรรพชนตระกูลเซียวที่ติดอยู่ในมิติเพลิงมานับพันปี เทพยุทธสี่ดาว กับบรรพจารย์หอคอยโอสถเทพยุทธหกดาว ในขณะที่ตำหนักเจตพูด ประมุขของตำหนักเจตพูดเทพยุทธห้าดาวขั้นปลาย กลับลงมือเองพร้อมด้วยยอดฝีมือของตระกูลหุ่นสองคนคือหุ่นเซียนโม่เทพยุทธหกดาว กับผู้เฒ่าหุ่นมัวเทพยุทธห้าดาว บรรพาจารย์หอคอยโอสถได้เข้าต่อสู้กับหุ่นเซียนโม่ในมิติที่ปิดกั้นก่อนที่จะเสมอกัน ส่วนเซียวเฉินที่ปลุกพลังใช้ขวานผ่าปฐพีบีบบังคับให้ผู้เฒ่าหุ่นมัวต้องกินคางคกพิษเจตพูดของตนเพื่อเพิ่มพลังฝีมือในการรับการโจมตีจนทั้งคู่เสมอกัน ผลตัดสินจึงตกอยู่ที่คู่สุดท้ายของเซียวเหยียนกับประมุขตำหนักเจตพูดเซียวเหยียนที่เริ่มประลองก็ใช้ยังคลื่นเสียงหวงเฉวียนฟ้าคำรามแต่ประมุขเจตพูดก็ใช้คลื่นเสียงวิญญาณหมื่นพูดนมัสการรับมือได้ ทำให้เซียวเหยียนถึงกับเรียกไฟวิเศษทั้งหกออกมาสร้างเป็นบ่วงธรรมจักรโจมตีใส่อีกฝ่ายแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือประมุขตำหนักเจตพูดสามารถใช้เปลวไฟสีดำดูดกลืนยังบ่วงธรรมจักรไปได้อย่างง่ายดาย เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงไฟวิเศษอันดับสองเพลิงอนัตตากลืนอัคคีที่มีคุณสมบัติกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ทำให้เซียวเหยียนและทุกคนทราบว่าไฟวิเศษอันดับสองตกอยู่ในเงื้อมือของตระกูลหุน แต่ด้วยประสบการณ์ของเซียวเหยียนที่เข้าใจยังไฟวิเศษทำให้ทราบว่าเพลิงอนัตตากลืนอัคคีที่ประมุขตำหนักเจตผู้ใช้เป็นเพียงเมล็ดเพลิงที่แบ่งแยกออกมาจากไฟต้นกำเนิดเท่านั้นประกอบกับเสี่ยวอี วิญญาณแห่งไฟวิเศษที่เกิดจากการหลอมรวมยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์กับไฟวิเศษอีกห้าชนิดที่มีพลังมากกว่าเมล็ดเพลิงของเพลิงอนัตตากลืนอัคคีจึงสามารถกัดกินอีกฝ่ายได้ก่อนที่จะสร้างยังบัวเพลิงสิบ ดอกโจมตีใส่ประมุขตำหนักเจตพูดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเซียวเหยียนจึงพุ่งเข้าไปสังหารอีกฝ่ายได้เป็นผลสำเร็จทำให้ตำหนักเจตพูดต้องยอมรับความพ่ายแพ้ล่าถอยกลับไปหลังจากที่ได้รับชัยชนะเซียวเหยียนที่กักตัวฝึกวิชาแม้จะไม่ได้มีพลังฝีมือเพิ่มขึ้น แต่เสี่ยวอีที่กินยังเมล็ดเพลิงของเพลิงอนัตตากลืนอัคคีสามารถสกัดยังพลังบางส่วนแบ่งส่งมาให้กับเซียวเหยียนก่อนที่เขาจะได้ทราบข่าวยังชนเผ่าหงสาอสูรฟ้าได้ยกกองทัพไปยังเผ่านาคีใต้พิภพเพื่อจับตัวยังไฉหลิน ราชินีเหมยตูซ่าภรรยาพระเอกที่กำลังฝึกวิชาอยู่ใต้บึงนพยมจึงต้องรีบพาเสี่ยวอีเซียนประมุขนิกายพิษกับชิงหลิงสาวใช้พระเอกเจ้าของเนตรงูเขียวสามบุปผาที่ทั้งสองได้เลื่อนขั้นเป็นเทพยุทธหนึ่ง ดาวรีบไปช่วยเหลือทันทีที่เผ่านาคีใต้พิภพเยาหมิง ประมุขเผ่านาคีใต้พิภพเทพยุทธสองดาว ได้พ่ายแพ้ให้กับหวงเทียน ประมุขชนเผ่าหงสาอสูรฟ้า เทพยุทธห้าดาวขั้นปลายที่นำทัพมาด้วยตนเอง เยาหมิงจึงไม่สามารถขัดขวางให้หวงเทียนบุกเข้าไปถึงบึงนพยมได้ แต่ในขณะที่หวงเทียนกำลังใช้พลังแยกน้ำในบึงออกเพื่อจับตัวไฉหลิน เซียวเหยียนได้ปรากฏตัวมาขัดขวางพอดี เซียวเหยียนได้ใช้คลื่นเสียงหวงเฉวียนฟ้าคำราม ฝ่ามือหวงเฉวียนตลอดจนผลึกดัชนีเพลิงจนทำให้หวงเทียนได้รับบาดเจ็บ บีบบังคับให้อีกฝ่ายต้องใช้เทวรูปหงส์อสูรคืนร่างที่แท้จริงเป็นหงส์ขนาดยักษ์เข้ามาต่อสู้อีกครั้ง ทำให้เซียวเหยียนต้องสู้พลางถอยพลางอย่างยากลำบาก ก็ไม่สามารถทำอะไรร่างกายที่แข็งแกร่งของอีกฝ่ายได้เพียงแต่ใช้คลื่นเสียงหวงเฉวียนฟ้าคำรามโจมตีเพื่อถ่วงเวลาและฉวยโอกาสบินวนไปวนมาหลบหลีกเท่านั้น จนสุดท้ายหวงเทียนได้รวบรวมพลังทั้งหมดจะพุ่งใส่เซียวเหยียนหมายจะบอเด็กขยี้ให้แหลกลาน เซียวเหยียนจึงได้แต่สร้างบัวเพลิงหกสีขึ้นมาหนึ่งดอกเตรียมจะตัดสินแต่อยู่ๆกลับปรากฏเสาแสงเก้าสีขึ้นมาขวางทั้งคู่เอาไว้ก่อน ภายในเสาแสงเก้าสีกับได้ปรากฏนาคานพเก้ากลืนฟ้าในตำนานการโจมตีของมันเพียงครั้งเดียวกับทำให้หงส์อสูรขนาดยักษ์ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะใช้หางรัดเอาไว้บีบให้หวงเทียนต้องคืนร่างเดิมออกมา เพื่อหมายหลบหนีแต่ก็โดนหางนาคายักษ์ตีใส่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสภูเขามากมายพังทลายก่อนที่นาคานพเก้ากลืนฟ้าจะคืนร่างเดิมกลายเป็นไฉหลินที่ในยามนี้อยู่ในขั้นเทพประยุทธ์สี่ดาว แต่อาศัยดวงวิญญาณของเหล่านาคารุ้งกลืนฟ้าหลายสิบตัวทำให้สามารถมีพลังเทียบเท่ากับเทพยุทธหกดาวได้เพราะแท้ที่จริงแล้วใต้บึงนพยมคือรังของนาคารุ้งกลืนฟ้าที่อาศัยอยู่ หวงเทียนที่พ่ายแพ้เสนอเงื่อนไขขอชีวิตโดยการบอกว่าตอนนี้เจ้ามังกรอุดรได้กำลังบุกเกาะมังกรสุญญตาภพเพื่อตัดสินกลับจื่อเหยียนอดีตสาวน้อยโลลิราชันมังกรเทพยุทธสี่ดาวขั้นปลายอยู่ หากเซียวเหยียนไปช้าจือเหยียนต้องเสียชีวิตจึงทำให้เซียวเหยียนกับไฉหลินต้องรีบเดินทางไปยังชนเผ่ามังกรสุญญตาภพทันทีที่เกาะมังกรอุดรเจ้ามังกรอุดรได้ใช้วิชาต้องห้ามค่ายกลปีศาจมังกร ทำการดูดกลืนยังเจ้ามังกรทักษิณ เจ้ามังกรประจิมที่ได้รับบาดเจ็บตลอดจนเหล่าผู้คนมากมายที่เกาะอุดรจนกลายเป็นอสูรมังกรที่มีพลังระดับเทพยุทธหกดาวเข้าต่อสู้กับจื่อเหยียน ที่ยิ่งต่อสู้อยู่ภายในค่ายกลพลังของจื่อเหยียนก็ยิ่งลดลง ก่อนที่จื่อเหยียนจะโดนสังหารเซียวเหยียนได้ปรากฏกายออกมาช่วยเธอไว้ก่อน เซียวเหยียนจึงได้ให้เสี่ยวอีเรียกยังเปลวเพลิงออกมาปกคลุมร่างตนแล้วใช้ คนผนวกเพลิงร่างอัคคีมหาภัย ทำให้ร่างของเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับร่างอัคคีมหาภัยที่มีพลังโจมตีทรงอานุภาพเช่นเดียวกับบัวเพลิงมารพิสุทธิ์จนสามารถเอาชนะเจ้ามังกรอุดรได้ แถมไฟจากบัวเพลิงมารพิสุทธิ์ยังสามารถชำระล้างดวงวิญญาณในเม็ดโลหิตวิญญาณมังกรที่เจ้ามังกรอุดรใช้โจมตีให้กลับไปโจมตียังเจ้ามังกรอุดรจนได้รับความพ่ายแพ้ก่อนที่เซียวเหยียนจะสังหารอีกฝ่ายทิ้ง เซียวเหยียนที่เห็นยังร่างของเจ้ามังกรอุดรที่เป็นสัตว์อสูรมีความแข็งแกร่งจึงนำมาสร้างเป็นหุ่นเชิดเทวระดับเทพยุทธเมื่อสร้างสำเร็จจึงให้นามว่าราชันอุดรแต่แทนที่จะมีพลังยุทธระดับเทพยุทธหก ดาวอย่างที่คาดกลับเหลือเพียงแค่เทพยุทธห้าดาวจึงทำให้เซียวเหยียนพายังราชันอุดรไปยังบ่อวิชุเพื่อที่จะใช้สายฟ้าในการเพิ่มพลังให้กับราชันอุดรพอไปถึงยังบ่อวิชุ เซียวเหยียนจึงให้ราชันอุดรรับยังสายฟ้าอสูรดำที่ฟาดใส่เพื่อเพิ่มพลังขึ้นจนใช้เวลาหนึ่งเดือนทำให้มันสามารถเทียบชั้นได้กับเทพยุทธหกดาว ในเวลาเดียวกันเสี่ยวอีที่สามารถกินยังสายฟ้าอสูรดำก็เติบโตขึ้นจนเริ่มพูดได้มีพลังแข็งแกร่งขึ้นและยังสามารถส่งพลังบางส่วนมาให้กลับเซียวเหยียนจนเซียวเหยียนสามารถเลื่อนเป็นเทพประยุทธ์ห้าดาวขั้นปลายได้ แต่ก่อนที่จะกลับเซียวเหยียนยังสงสัยถึงสายฟ้ามากมายที่พุ่งออกมาจากใจกลางบ่อวิชุเมื่อเข้าไปยังใจกลางทำให้เขาได้พบยังมังกรสายฟ้าหรือวิชุอัมพันธ์มหาการที่เกิดขึ้นจากการหลอมสร้างโอสถทองระดับเก้าเท่านั้น สามารถเทียบได้กับไฟวิเศษบัวมารเพลิงพิสุทธิ์หรือเพลิงอนัตตากลืนอัคคีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวของมันถึงกับทำให้ราชันอุดรและเซียวเหยียนต้องกระเด็นถอยออกมายังดีที่ได้เสี่ยวอีดูดพลังบางส่วนช่วยชีวิตไว้ ทำเอาเซียวเหยียนคิดที่จะรีบถอยหนีทันที แต่พอได้สังเกตเห็นถึงมังกรสายฟ้ากำลังค่อยๆอ่อนแอลง เพราะพยายามจะผนึกจิตสร้างสติปัญญาอยู่ เซียวเหยียนที่เฝ้าดูพบว่า มังกรสายฟ้ากำลังล้มเหลวและจะสลายไป เซียวเหยียนจึงพุ่งเข้าไปช่วยเหลือโดยการดูดกลืนพลังส่วนหนึ่งมาไว้ในมือขวาของเสี่ยวอี ช่วยให้มังกรสายฟ้าถึงแม้ว่าจะอ่อนแอลงแต่ก็สามารถผนึกจิตสร้างสติปัญญาได้สำเร็จ เซียวเหยียนจึงจากไปพร้อมทั้งเสี่ยวอีที่ไม่สบอารมณ์ เพราะไม่สามารถดูดพลังส่วนนี้ของมังกรสายฟ้าในมือขวาของมันได้ ส่วนเซียวเหยียนก็ไม่สามารถคิดหาวิธีย่อยสลายมันได้เช่นเดียวกัน จึงคิดเก็บไว้เพื่อเป็นไม้ตายสำหรับจัดการศัตรูในอนาคตต่อมาถึงเวลาจัดงานมหกรรมโอสถของตระกูลเย่า เซียวเหยียนกับเย่าเฉิน เย่าเหลา อาจารย์พระเอกเดินทางไปยังตระกูลเย่า เพื่อที่จะให้เย่าเหลาซึ่งโดนขับไล่ออกจากตระกูลที่อยากจะนำป้ายวิญญาณของบิดามารดาได้กลับไปวางยังสุสานของตระกูลแต่พอไปถึงกับพบยังเย่าหวันกุยผู้อาวุโสตระกูลเย่าที่ขับไล่เย่าเหลาออกจากตระกูลเทพยุทธสี่ ดาวเข้ามาดูถูกจึงทำให้เซียวเหยียนที่ไม่พอใจออกไปต่อสู้กับอีกฝ่ายแทนอาจารย์เซียวเหยียนสามารถเอาชนะยังเย่าหวันกุยได้อย่างง่ายดายเดือดร้อนให้เย่าหวันหัวผู้อาวุโสระดับสูงของตระกูลเย่า ต้องออกมายุติการต่อสู้พร้อมทั้งเชิญเย่าเหลาและเซียวเหยียนเข้าร่วมงานด้วยฐานะอันทรงเกียรติของผู้นำภาคีวังเวหนหลังจากที่ประมุขตระกูลเย่าเย่าตาลเทพยุทธเจ็ดดาว ปรากฏกายออกมาเป็นประธานในพิธีมหกรรมปรุงโอสถครั้งนี้ หุนซี่จื่อ ศิษย์ทรยศของหอคอยโอสถที่สังหารอาจารย์ คนของตระกูลหุน ได้ปรากฏกายมาหมายที่จะเข้าร่วมการประลองปรุงโอสถเพื่อชิงอันดับหนึ่งของมหาพิภพ เย่าตานจึงจำเป็นต้องอนุญาตให้อีกฝ่ายเข้าร่วมประลอง แม้ผู้คนมากมายจะไม่สบอารมณ์ก็ตาม หลังการประลองของเด็กรุ่นใหม่เสร็จสิ้นถึงเวลาของการประลองเพื่อหาผู้ปรุงยาอันดับหนึ่งแห่งมหาพิภพ หุนซี่จื่อที่ก้าวขึ้นเวทีเป็นคนแรกได้เปิดเผยยังเมล็ดเพลิงระดับดินของเพลิงอนัตตากลืนอัคคีออกมาให้กับทุกคนเห็น ส่วนเย่าหวันหัวที่เป็นตัวแทนตระกูลเย่าก็ได้ก้าวออกมาพร้อมทั้งเผยถึงไฟวิเศษอันดับหก เพลิงวายุโลกันออกมาแล้วผู้เฒ่าเสินหนงยอดฝีมือการปรุงยารุ่นลายครามเก่าแก่ที่ก้าวขึ้นเวทีเป็นคนต่อไปก็ได้เผยถึงไฟวิเศษอันดับห้าเพลิงวัฒนะที่มีพลังทำให้เมล็ดสมุนไพรเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่พลังโจมตีค่อนข้างต่ำออกมาให้ทุกคนเห็นเซียวเหยียนจึงก้าวออกไปเป็นคนสุดท้ายพร้อมเผยยังเสี่ยวอีวิญญาณแห่งไฟวิเศษเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ออกมาให้กับทุกคนทราบพร้อมทั้งเข้าร่วมการประลองโอสถ เพื่อช่วงชิงอันดับหนึ่งของมหาพิภพในครั้งนี้